สวัสดีครับพบกับผมนะครับเบย์บอยนะครับจากช่องแมงกาบี้ฟิล์มนะครับ ตอนนี้แมงกาบี้ก็ใส่ชุดไทยเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวให้พี่ชัยเป็นตากล้องนะครับ โอเค อ่า เอฟ ซี ครับ ก็เราจะไปที่วัดนะครับเหมือนว่าจะปิดแล้ว รีบปิดเนาะ ไป
Bueno, tenemos que cruzar, ¿no? Bueno, ustedes luego tenemos que cruzar a otro lado, ¿no? Donde pasando el... Oh, el autobús está viniendo ya.
อ่ะเดี๋ยววานวานพี่ชัยช่วยซื้อบัตรให้หน่อยแล้วสองคน
เท่าไหร่อ่ะ
สองคนเท่าไหร่ครับ เอาใส่ไปเลย
ใส่ไปเลย
เดี๋ยววันหลังต้องเผื่อเวลามา ครับ
สาธุ
เอาสาธุนะครับ ไป ดีมาก ไปพี่ชัย
ห้ามเข้า
อืม
นี่
ไปครับ โอเคเดี๋ยวหลังมามาแต่หัววันเลยอะวันนี้รู้สึกว่าเรา เราคิดว่าเวลามันจำกัดนะครับ เวลามันจำกัด อาจจะไม่เต็มที่นะวันนี้นะครับแต่ก็ไม่เป็นไร พา เอฟ ซี มาเที่ยวนะครับ นี่แหละครับวัดเก่านะครับวัดชัยวัฒนารามมาทุกคนนะครับ มาถึงวัดเก่าแล้วนะครับ พี่ชัยก็ได้มาเป็นครั้งแรกด้วยนะครับแมงกะบี้ก็ พา เอฟ ซี มารับชมแล้วก็ พาพี่ชัยมารับชมด้วยนะครับ อืม นี่นะครับทุกคน เป็นไงพี่ชัย วัดเก่าแก่เลยแหละนะครับ อ่ะเดี๋ยวจะให้พี่ชัยเป็นตากล้องให้นะทุกคนนะนะครับเดี๋ยวอ่ะพี่ชัย ถือถือกล้องนี่เลยพี่ชัยต้องเก็บนี่ก่อน ปึ๊ก เอาละครับทุกคนนะครับ วันนี้แสงอาจจะไม่ค่อยมีนะครับเพราะมันครึ้มแล้วนะครับ ป๊าดของแท้นี่หว่า ของจริงของจริงทุกคน นี่ครับ เขาบอกว่าอย่าเล่นมีดนะครับไม่เล่นครับ ไป อื้อหือ เราเราเจอแม่นางกาลเกตด้วยทุกคน
ไปเนี่ยเอาแล้ว
เราเจอแม่นางกาลเกตด้วยนะเดี๋ยวว่าจะไปขอถ่ายรูปมันได้ได้รูปมาด้วยนะ
ประกบประกบ
ไม่รู้
<laughs>
พี่ชายเดินมาครับ เขาอยู่ตรงกลาง นี่พี่ชายมุมนี้จะสวย ไป เอาพี่ชายมามุมนี้หน่อยนะถ่ายรูป อ่าพี่ชายมันมันมันจะมีอยู่ตุ่มหนึ่งไอ้ตุ่มขาวๆไอ้ตุ่มเนี้ยคือถ่ายรูป
อ๋อ
เห็นไหม
กดถ่ายเลยนะ
ใช่ครับ ได้ไหม
ได้
เดี๋ยวลองเดี๋ยวเราจะลองชักดาบจริงๆ
เดี๋ยวเดี๋ยว
พี่ชายถ่ายมุมไหนเนี่ย ไม่ถ่ายผมนะ เดี๋ยวเราจะลองชักดาบจริงนะ
มาแล้วกาลเกต
โอ้ทำไมกาลเกตงามแท้ กาลเกตหลายคนจังเลยเออ ทุกคนครับที่นี่นะครับแมงกะบี้นะครับก็พา เอฟ ซี มาเที่ยววัดชัยวัฒนารามนะครับวันนี้มีโอกาสแวะมานะมาเที่ยวแล้วก็เดี๋ยว ไปที่ฉะเชิงเทราต่อนะครับผม เอ๊ะเอาไงดีพี่ชัยผมยังไม่ได้ถ่ายกับกาลเกตสักคนเลยเนี่ย
เออหาเกตเนี่ยเกตไหนเกตนี้ก็ได้มั้งเนี่ย
เออ เอาเอาเอาเกตเกตนี้ก็ได้เดี๋ยวผมไปขอเขามา ไม่มีคู่อะ ได้ไหม โอเคทำไงดีพี่ชายตรงนี้ได้ไหม
เอาไง
ตรงนี้นะ
<laughs>
ขอยืมหน่อย
เจอแล้วกาลเกต
ได้ไหม อ่ะตากล้องดูเลยครับ ใช่ไหมใกล้หน่อย
เดี๋ยวกันเดี๋ยวกัน ขอเอากว้างๆก่อน
อืม
เดี๋ยวหัวหายขาหายเอง
ได้ไหม
ได้ได้
มุมนู้นนะ อ่ะเดี๋ยว มุมนู้นใช่ไหม
นี่มันมืด
อ่ามุมนู้นมืดอ่ะเขาเห็นละใช่ต้องดูเขาด้วยต้องดูตากล้องด้วย อ่ะตรงนี้สว่างอยู่เนาะ ตรงนี้ได้ไหมครับ
นี่ดีกว่ามันจะได้ไม่มืด
อ่ะพี่ชัยมาใกล้ๆหน่อยครับ
จะได้ไม่มืด
โอเค โอเคขอบคุณนะครับอยู่อยู่จังหวัดไหนครับ
เชียงใหม่ค่ะ
โอ้เป็นคนเชียงใหม่โอ้มาผิวพรรณขาวจังเลยเอาผมอยู่กำแพงเพชรนะ
เชียงใหม่
ครับเหนือตอนล่างนะครับโชคดีนะ นะครับ อ่ะ อ่ะนี่พี่ชัยโอ้ตากล้องนิ่งกิ๊กเลยเดี๋ยวผมต้องพากแล้วเนี่ย อ่ะทุกคนครับ พี่ชัยเป็นตากล้องให้นะครับ อ่าแมงกะบี้ก็ มันมันต้องมีคนพากครับนะ อ่ะต้องรับบทตากล้องเองนะครับ และตอนนี้เราก็มาถึงตรงนี้แล้วครับทุกคนสวยนะครับตรงนี้นะบอกเลยว่าเป็นจุดที่ไฮไลท์มากนะครับ วันนี้นะครับ โอ้ทำไมการกระเกียดเยอะจังเลยนะครับ นี่ครับทุกคนสวยไหมครับทุกคนนะครับสวยนะ อืม อ่ะแล้วเราก็จะเดินพาพี่ชัยนะครับทัวร์นะครับ เดี๋ยวหลังต้องมาที่มีแดดๆหน่อยพี่ชัยแสงมันถึงจะได้ อันนี้คือมันมาแบบมันจะมืดแล้ว อ่ะ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับคลิปนี้ไลฟ์นี้เป็นไลฟ์พาเที่ยวชมเมืองเก่า นะครับอยุธยานะครับ
มีกาลเกตอีก
<laughs> ไอ้ตรงนั้นก็สวยริมน้ำอ่ะแต่ว่าเรามาทางนี้ก่อนเพราะว่าเดี๋ยวมันจะมืด นี่ครับทุกคน เอฟ ซี ลองคิดดูว่าสมัยก่อนตอนที่เขาสร้างเสร็จใหม่ๆแล้ว เป็นเมืองอ่ะพี่ชัย แน่นอนมันต้องสวยแน่นอนนะครับ ขนาดผ่านมาเป็นร้อยปีนะครับยังสวยขนาดนี้ นี่ของแท้ทุกคน ผมขอสัมผัสหน่อยนะครับ ไม่น่าเชื่อทุกคนแค่ผมเดินมายังขนลุกอะนะครับเพราะว่าเป็นของเก่าแก่นะครับเราต้องขออนุญาตก่อนนะผมขอแค่แตะพอครับ พี่ชัยไม่เคยมานะครับ ครั้งแรกเลยนะเนี่ย นะครับ นี่พี่ชัยอลังการไหม โอ้โห ถ้าเป็นย้อนกลับไปในยุคนั้นนะ ผมว่าสวยกว่าหลายร้อยเท่านะครับทุกคนนะครับ ถ้าไม่โดน อ่า ศึกพม่าก่อนนะครับ อืม นี่ยังถือว่านับเป็นอันโชคดีนะที่แบบว่ายังมีโบราณสถานให้เราได้เห็นกันนะครับทุกคน วัดชัยวัฒนารามนะทุกคนนะ อืม สงสัยคลิปนี้แมงกะบี้ต้องตามหาการะเกดให้ครบซะมั้ง ใช่ไหมพี่ชัย <laughs> นี่ทุกคน แสงอาจจะไม่ได้นะครับ เพราะว่ามันมันจะออกมืดๆแล้วเนาะนะครับ เดี๋ยวยังไงนะครับทริปหน้าจะมาเต็มวันนะครับ อ่ะ จะยอมร้อนเลย เพราะว่าเราไม่รู้ว่ามันจะปิดหก หกโมงกว่าๆนะครับ อ๋อนี่ไง ผมรู้แล้ว มันมันอยู่ตรงนี้ ประตูประตูคอนเทนต์มันอยู่ตรงนี้ แต่ว่าวันหลังเดี๋ยวค่อยทำ เพราะว่ามันต้องใช้เวลาตัดต่ออีกนะครับ เออ นี่ทุกคน สวยงาม สวยงาม นี่ประตูกาลเวลาอยู่ตรงนี้ นะครับ นี่คือประตูกาลเวลานะทุกคนนะ
คือยังไงอะ
คือเวลาถ่ายคอนเทนต์อ่ะ มันมันต้องไปอยู่ตรงนู้น เป็นชุดธรรมดา พอผ่านประตูนี้มาปั๊บกลายเป็นชุดไทย
อ๋อ
เออ เดี๋ยวรอบหน้าเดี๋ยวจัดใหม่ นะครับ เพราะตอนนี้เราไม่ทันนะครับ ไม่ทัน
โอ้โหนี่มัน นี่คนสร้างเลยเนี่ย
ฮะ
คนสร้างเลยไม่ธรรมดาเลยเนี่ย คนสมัยโบราณโบราณเลยเก่งมาก เก่งกว่าสมัยนี้เยอะ
เนี่ยทุกคนครับสวยนะครับ เราบอกแล้วว่าสวยนะครับ อืม แต่อย่างว่าเรามาแบบว่าอาจจะชิด กระชั้นชิดไปหน่อยนะครับ ทุกท่าน
โอ้โหดูการสร้างอะไรเนี่ย
เดี๋ยวรอบหน้าจะจัดเต็มนะทุกคนนะ วันนี้ผมมากระชั้นชิดไปหน่อยนะครับ มาเวลาที่เขาจะปิดแล้วด้วยนะครับ ก็นักท่องเที่ยวอาจจะน้อยไปหน่อยนะครับ สวัสดีทุกคนนะ นะครับ อาจจะเป็นคลิปไม่ยาวมากนะครับ นะ อาจจะเป็นคลิปไม่ยาวมากนะครับ ก็พา เอฟ ซี มาเที่ยวกันนะครับ เอ่อน้องครับพี่ขอถ่ายรูปได้ได้ได้ไหมครับ ขอขอถ่ายรูปกับน้องได้ไหมครับ ขอขอพี่ใช่ใช่ถ่ายหน่อย เป็นที่ระลึกครับผม ขอขอถ่าย
ใครจะทายให้
ให้พี่เขาถ่ายให้ครับผม
อ่ะ
เดี๋ยวขออนุญาตครับ มา มาใกล้พี่ ขออนุญาตนะครับมาสี่คนเลยครับ พี่ไม่ใส่หมวกอะ
เอาไม่เป็นไร
เอาเอามามา โอเค อยู่อยู่จังหวัดไหนกันครับ
อุบล
อุบลโอ้ผมอยู่กำแพงเพชรนะอ่ะพี่ไทยเต็มเฟรมไหม
เต็มเต็ม
โอเค อ่าขอบคุณนะครับ
ค่ะ
ว่างๆก็แวะชมช่องผมหน่อยนะแมงกาบี้ครับ
อ๋อได้ค่ะ
อ๋อมันก็ยูทูบเหรอครับ
ใช่ครับทำทำ ยูทูบ เที่ยวด้วย
อ๋อโอ
ครับผม
ครับเดินทางปลอดภัยนะ
เคค่ะ
ครับผม
ค่ะขอบคุณนะคะ
ครับขอบคุณครับขอบคุณครับ รอบนี้เราเรามาเรามาแบบจะมืดอยู่แล้ว อ่ะพี่ชัย มาตามตามผมมาเลยนะครับมา เอฟ ซี เดี๋ยวเราจะไปเที่ยวชมตรงนู้นกันนะครับ ก็ที่เมื่อกี้นะครับเราก็ได้ถ่ายรูปเนี่ยเพราะว่าเราไม่มีคู่นะครับเราก็ต้องหาเพื่อนนะ ก็คิดซะว่านะครับคนที่มาเที่ยวเนี่ยนะครับเป็นเพื่อนเรา อาจจะเป็นเพื่อนเราในอดีตชาติก็ได้ได้มาเจอกันในชาตินี้นะครับ อืม ถามหน่อยครับถามคำเดียวเลย แมงกะบี้หล่อไหมครับ คอมเมนต์มาครับ หล่อไหม หล่อไหมครับเดี๋ยวผมเดี๋ยวผมให้พี่ชัยดูคำตอบนะฮะ
มองไม่เห็นเลยตัวเล็กจัด
มองไม่เห็นเลย หมดกันตากล้องของเรา
พิมพ์หนึ่งพิมพ์สองพิมพ์สามดีกว่า
อ่ะ ถ้าหล่อกดหนึ่งนะครับถ้าเกิดไม่ค่อยหล่อกดสองนะครับ อ่ะพิมพ์มาครับหล่อไหมหล่อหรือไม่หล่อ ไม่หล่อชักดาบแล้วนะ เออไม่หล่อชักดาบแล้วนะ อืมเก็บดาบก่อน พี่ชัยเป็นไงว่าไงเนี่ยหล่อหรือไม่หล่อ
<laughs> รอจ้า
กดหนึ่งไหม ไม่กดเหรอ
คนหนึ่งเยอะอยู่
กดหนึ่งเยอะอยู่นะ โอเค คำถามต่อไป <laughs> จะถามยังไงดีวะ จะถามว่า ถ้าน้องต้นข้าวเห็นแมงกะบี้ในชุดนี้น้องต้นข้าวจะบอกว่าอะไรดี เออ อ่ะ เอฟ ซี คิดว่าถ้าน้องต้นข้าวเห็นแมงกะบี้ในชุดนี้ น้องต้นข้าวจะจะพูดว่าแมงกะบี้หล่อไหมครับเออนะครับหล่อไหมนะครับ เออนะครับเดินนะฮะ เดินไปก็เดินมา ฮัลโหล เออ โอ้ แต่เสียดายนะเวลามันก็จะหมดอยู่แล้วนะครับสรุปหล่อไหม อ่าถ้าหล่อนะ ไปพี่ชายเดินไปนู้นครับ วันหลังต้องมามีแสงครับวันนี้ไม่ค่อยมีแสงเท่าไหร่เพราะว่ามันครึ้มด้วย อ่าพี่ชัยถ่ายรูปให้หน่อยเอาละเราเจอมุมละ ยังดีวันนี้ได้เจอแม่กาลเกตสองสองนาง พี่ชัยถ่ายตรงนี้ได้
สองเกตเลย
สองเกตเลยพี่ชัยวางก่อนก็ได้วางของก่อนก็ได้ น่าไหนมันถ่ายแบบอยู่อย่างนี้ มางี้เลยพี่ชัยเห็นไหม
เห็นเห็น
ขึ้นขึ้นมาข้างบนได้ไหม โอเค
มันเต็มเฟรมป่ะเต็ม
อ่าพี่ชัยดูกล้องบนไว้นะ
อ่าเอาเอากล้องบนเป็นหลักนะ
ใช่ครับ
ได้อยู่ได้อยู่
นะพี่ชัยชกดาบ นี่ อ่าโอเคเดี๋ยวเดี๋ยวผมมาปิดคลิปหน่อยผมจะได้ถ่ายเล่นๆมาแม่พี่ชัยเป็นตากล้องให้ผม โอเคครับทุกคนนะครับคลิปนี้แมงกะบี้ ขุนแมงกะบี้นะครับก็ได้พา เอฟ ซี มาเที่ยวเมืองเก่าแต่ ต้องขออภัยรอบนี้อาจจะมาแบบ กระชั้นชิดไปหน่อยนะครับเดี๋ยววันหลังจะเผื่อเวลามาเยอะๆเลย นะครับจะเผื่อมาแบบเต็มวันเลยก็ได้ยอมร้อน นะครับยอมร้อนเพื่อที่จะให้มีภาพแต่งสวยๆตัวนี้คือ แต่ก่อนที่ผมมาเนี่ยมันจะมีพระอาทิตย์ส่องมันจะสวยแต่อันนี้คือไม่มีพระอาทิตย์มันจะไม่สวยภาพนะครับ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวรอบหน้าถ้ามีเวลาเต็มวันครับโอเคทุกคน ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ท่านขุนแมงกะบี้นะครับก็ต้องขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะครับ คลิปหน้า เดี๋ยวจะตามหาแม่นางกาลเกตใหม่นะครับ โอเคครับสวัสดีครับ จึ้งจึ้งจึ้งพี่ชัยพี่ชัย พี่ชัยมันจะมีตุ่มนั้นอยู่อะ เห็นไหมอ่าพี่ชัยไม่เป็นนะผมบอกให้ตุ่มนี้